ค่ะในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก่อนที่จะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกประจำปี 2567 ค่ะโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยแพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสินภริยาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปี 2567 ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าในวันนี้ได้ขอพรให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขอให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการทำงานและหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่ามีความคาดหวังกับเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 ที่จะดีขึ้นค่ะโดยรัฐบาลได้พยายามทำอย่างเต็มที่อะไรที่ทำได้ก่อนก็จะทำก่อนเศรษฐกิจมั่นใจว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งที่จริงแล้วช่วงก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาบริหารงานก็คิดว่าจะสามารถดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซึ่งก็พยายามหาวิธีอื่นมาทดแทนไม่ว่าจะผ่านการท่องเที่ยวหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการเฉพาะกิจหรือมาตรการเร่งด่วนต่างๆมาประคองในระหว่างที่รอโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งในวันนี้ก็มีข่าวดีที่ประเทศจีนได้ทำการยกเว้นวีซ่าถาวรให้กับประเทศไทยโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้โดยจะทำให้การเดินทางของทั้งสองประเทศไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งกันและกันถือเป็นการยกระดับความสำคัญของพาสปอร์ตไทยให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างกันขณะที่ประเทศไทยพร้อมที่จะเปิดประเทศและดูแลนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศให้ดีถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ได้ย้ำให้ช่วยดูแลอย่างเต็มที่เหมือนเดิมถือเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องดูแลประชาชนคนไทยที่พำนักอยู่ในต่างประเทศหรือไปท่องเที่ยวเพราะช่วงนี้คนไทยไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นจำนวนมากถือเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งค่ะและในวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วยซึ่งจะมีการพูดคุยกันในหลายประเด็นเพราะไม่ได้เจอกันมา1เดือนแล้วโดยจะพูดคุยและกำชับในเรื่องของงบประมาณการลงพื้นที่ที่ต้องดูแลประชาชนแม้จะอยู่ในตำแหน่งบริหารก็ต้องลงพื้นที่ด้วยส่วนการพบปะกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเมื่อไหร่นั้นนะคะคงต้องไปถามนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะในฐานะที่จะเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปโดยขณะนี้ยังไม่ได้มีการชักชวนแต่หากมีการเชิญชวนมาตนเองก็ยินดีและที่ผ่านมาก็เจอกันที่หัวหินเมื่อช่วงปีใหม่แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังยุ่งอยู่ค่ะ